สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะคะช่วงที่มีดาวขยับย้ายตั้งแต่ 20 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ แต่ว่าการให้ผลของดาวบางดวงค่ะก็ยังมีความต่อเนื่องไปอีก1เดือนโดยประมาณ และสำหรับช่องนี้นะคะเราจะเน้นตีความจากลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะเบื้องต้นว่ามีความใกล้เคียงกับคุณมากน้อยแค่ไหน ราศีคือผู้ที่เกิด 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนโดยประมาณค่ะ การตีความนี้นะคะเราจะพยายามไล่ตามลำดับเหตุการณ์ค่ะเพื่อให้ง่ายต่อการฟัง และบางช่วงก็อาจจะมีเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับดวงดาวนะคะสอดแทรกเข้ามาเพื่อให้คุณรู้ที่มาที่ไปของการตีความ และเนื่องจากเป็นคลิปแรกของปีนะคะเราจะเริ่มนำเสนอด้วยรูปแบบอื่นกันดูบ้างค่ะ และในที่นี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพวกคุณนะคะเลือกไพ่หา3คำจำกัดความที่มีความใกล้เคียงกับลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้ ซึ่งตรงนี้นะคะยังไม่ได้เกี่ยวกับการตีความตามรูปดาวในจักรราศี เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะมีความสอดคล้องใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหน เลขที่ 38 นะคะหญิงสาวที่ใส่ชุดขาวที่ดูแล้วบริสุทธิ์ แต่ว่ามีความเศร้าหมองค่ะ เหมือนว่ามีภาระหรือว่าใครบางคนนะคะที่เกาะติดชีวิตคุณอยู่ ไม่สามารถที่จะทอดทิ้งหรือว่าตัดออกไปจากชีวิตได้แต่ก็ดูเหมือนว่าอยู่ในสภาวะที่ต้องจำใจ เลขที่ 22 นะคะ จากภาพจะมีอยู่2สถานะค่ะ เป็นผู้ให้หรือผู้สอนนะคะกับผู้รับหรือว่าผู้เรียน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะหรือว่าเป็นเรื่องอะไร ทั้งสองสถานะนี้มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดแล้วก็เรียนรู้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ความพยายามมากอยู่สักหน่อยนะคะ อยู่ในช่วงของการเรียนรู้หรือว่าปรับตัวอะไรบางอย่าง และเลขที่ 39 เหมือนกับว่าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากนักค่ะ ต้องเปลี่ยนบทบาทไปตามหน้างานตามสถานการณ์นะคะเพื่อปกปิดความเป็นตัวเอง เปรียบได้กับว่าอยู่ในสังคมของการใส่หน้ากากหาความจริงใจได้ยากค่ะ หรือว่ามองอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะมองว่าเป็นการมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ค่ะในช่วงเวลานี้ ถ้าไม่ไว้ใจใครก็จะไม่ยอมให้ใครเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณง่ายๆ3คำจำกัดความนี้นะคะมีใบไหนที่ให้ความหมายใกล้เคียงกับคุณบ้างไหมคะมากกว่า1ใบก็ได้นะคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังให้หน่อยค่ะ มาถึงช่วงของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยที่เราคุ้นเคยกันค่ะ สำหรับลัคนาราศีสิงห์ปีนี้ยังถือว่าดาวพฤหัสดาวประธานฝ่ายดีนะคะยังให้อานิสงส์ที่ดีตลอดทั้งปี ต่อให้คุณจะยังต้องมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาค่ะแต่ก็จะสามารถมีกำลังขับเคลื่อนให้คุณผ่านพ้นไปได้เอง แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องไม่ลืมก็คือว่าดาวพฤหัสของคุณเป็นตัวแทนมาจากภพมรณะ และถ้าใครได้ดูคลิปภาพรวมปี 2567 นะคะเราได้มีการแนะนำดาวที่คุณจะต้องตั้งรับไว้ ไม่ว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือดาวพฤหัส ความหมายหลักๆของเขานะคะส่วนหนึ่งจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ มีการจบการจากการพลัดพราก และหลังวันที่ 30 เมษายนนะคะ ดาวเขาก็จะย้ายเข้าภพกัมมะ ซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับการงานของพวกคุณ น่าจะต้องมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายกันในอนาคตค่ะ ไม่มากก็น้อยยังไงก็ต้องมี อยากให้คุณลองสังเกตนะคะ จับสังเกตพลังงานในด้านลบดูนะคะ ช่วงนี้ มันจะค่อยๆสะสมพลังงานค่ะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้คุณวางแผนสำรองไว้ มองหาทางหนีทีไร่ในเรื่องของการทำงานเผื่อไว้ด้วยก็ไม่เสียหายนะคะ เกณฑ์นี้เนี่ยมันจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ก็คือเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป และก็จะให้ผลไปอีก1ปีโดยประมาณนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนแค่บทบาทหน้าที่ บางคนก็อาจจะต้องเปลี่ยนงานย้ายสาขาวิชาไปเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณด้วยนะคะ เราบอกไว้เพื่อไม่ให้ประมาทค่ะ มองในแง่ร้ายไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะคะ เพราะว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ จะได้ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ฉะนั้นเกณฑ์แรกของปีนี้นะคะ คือการวางแผนเรื่องของอาชีพการงาน มีแผนสำรองเผื่อไว้ในอนาคตค่ะ เรามาเท้าความเหตุการณ์ช่วงก่อนหน้ากันสักนิดนึงนะคะ เพื่อความต่อเนื่องของการตีความ ล่าสุดนะคะ ดาวเขาอยู่ในภพปุตตะกัน เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ เรื่องของสถานะ มีโอกาสที่คุณจะได้รู้จักคนหรือว่าสังคมใหม่ๆนะคะ บุตรหลานบริวารลูกน้องหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า ช่วงนี้ก็จะเข้ามามีบทบาท มีเรื่องให้คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการพอสมควร หรือว่าถ้าใครมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้บุกเบิกหรือว่าริเริ่มนะคะ จะมีไอเดียที่จะทำสิ่งใหม่ๆในช่วงเวลานี้ค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยู่ระหว่างของการเรียนรู้หรือว่าปรับตัวก็ได้ และก็ยังคงมีผลส่งผลมาถึงปัจจุบัน และสำหรับคนที่ติดตามช่องมาตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะคะ คุณจะได้รับรู้ที่เกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาของดาวคู่ศัตรู ระหว่างดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารมาตลอดค่ะ เพราะว่าเราพยากรณ์แบบติดตามผลนะคะสำหรับดาวคู่นี้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่ว่า 15 มกราคมที่ผ่านมา เขาได้แยกตัวออกจากกันแล้วค่ะ เป็นการถาวรนะคะสำหรับปีนี้ มีผลทำให้อิทธิพลในทางลบนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความเหนื่อยอกเหนื่อยใจที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว โดยเฉพาะที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณค่ะ มันจะเริ่มนิ่งลงได้บ้างนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองด้วย เริ่มที่จะปรับตัวหรือว่าทำใจได้บ้างแล้วส่วนหนึ่ง บางทีปัญหามันอาจจะไม่ได้หมดไปหรอกค่ะ บางทีมันเป็นเพราะว่าความเคยชินของเราเองด้วยนะคะ เพราะว่าดาวแยกออกจากกัน มันก็มีผลทำให้เราทำใจหรือว่ายอมรับสิ่งต่างๆได้มากขึ้น ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ไม่ใช่ว่าปัญหามันจะหมดไปเพราะแค่ดาวย้ายหรอกนะคะ บางอย่างบางเรื่องมันก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยา และสำหรับดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ยังคงส่งผลถึงตัวคุณเองด้วยโดยตรง ยังมีโอกาสนะคะที่จะมีเรื่องให้คุณต้องหงุดหงิดรำคาญใจได้เป็นระยะ คุณยังต้องใจเย็นให้มากๆนะคะในเรื่องของอารมณ์ กับความไม่ได้ดั่งใจของคนรอบข้างค่ะ หาจุดกึ่งกลางให้เจอนะคะหาความสมดุลความพอดี บางอย่างบางเรื่องมันก็อาจจะเป็นที่คนรอบข้างแต่ว่าบางอย่างมันก็อาจจะเป็นเพราะตัวเราเองด้วยก็ได้ เพราะว่าถ้าจะให้พูดตรงๆนะคะช่วงนี้คุณก็ยังมีโอกาสที่จะหงุดหงิดโมโหง่ายพอสมควรค่ะ ส่วนในด้านที่ดีนะคะคุณจะมีแรงขับเคลื่อนสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะถ้าไม่เป็นสิ่งที่คุณผลักดันตัวเองก็จะเป็นสิ่งที่ถูกคนอื่นผลักดันโดยเฉพาะกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงกว่า มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆค่ะ และจากรูปดาวนะคะในช่วง4เดือนแรกนี้มีโอกาสที่จะ3วันดี4วันร้ายนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูค่ะ ของทั้งดาวเสาร์และก็พระราหูนะคะเดี๋ยวดาวเขาก็จะค่อยๆทยอยเข้ามากลุ่มร่วมกัน ปัญหามันอาจจะยังไม่หมดไปสักทีเดียวค่ะ นอกจากเรื่องของการทำงานแล้วนะคะการกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ อย่างที่บอกค่ะพยายามควบคุมที่ตัวเรา พอวันที่ 20 มกราคมนะคะที่ดาวศุกร์เขาก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ เท่ากับว่าวันที่ 20 ถึง 28 นะคะจะมีดาวกุมร่วมกันถึง 3 ดวง และดาวศุกร์กับดาวอังคารก็ได้มาตรฐานที่ดีทั้งคู่ค่ะ เป็นไปได้นะคะที่คุณจะได้รับโอกาสหรือว่าการมอบหมายบทบาทหน้าที่ที่มีความหนักแล้วก็เหนื่อยมากขึ้นแต่ว่าคุณทำได้อยู่แล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วง ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะที่คุณยังไม่ถนัดก็ตาม มองในด้านที่ดีนะคะคุณจะได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม คนว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ดีนะคะที่จะมีโอกาสได้รับการหยิบยื่นโอกาสที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน เพราะว่าดาวที่เข้ามากลุ่มร่วมกันทั้ง3ดวงนี้นะคะก็มาจากภพเรือนที่ดีทั้งหมดเลย คุณจะมีความมุ่งมั่นในการหาทรัพย์หารายได้นะคะจะมีไอเดียอยากที่จะมีรายได้เพิ่มแต่ว่าจะทำได้เป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกคุณแต่ละคน เพราะว่าภพเรือนนี้นะคะเขาจะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะ มาหมดนะคะทั้งความคิดแล้วก็จินตนาการอะไรที่สามารถจับต้องมาเป็นชิ้นเป็นอันได้บ้างอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังคงดีอยู่นะคะไปจนถึงสิ้นเดือน หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะเริ่มนิ่งหรือว่าทรงตัวแล้วค่ะ ถ้าคุณไม่ได้มีรายได้ทางเดียวหรือว่ามีรายได้ประจำนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลย เพราะว่าเดือนหน้านะคะจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาพอสมควร หรือไม่ในสิ่งที่ควรจะได้ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนัก เรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องนะคะเดี๋ยวจะกลับมาได้ช่วยแบ่งเบาภาระค่ะ หรือว่าปัญหาเรื่องยุ่งยากก็อาจจะลดน้อยลงไปได้บ้างนะคะหลังวันที่ 25 มกราคมค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะมีผลกับเรื่องนี้โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับบริวารสัตว์เลี้ยงกับลูกกับหลานลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ถ้าลูกน้องนะคะช่วงนั้นถ้าคุณจะรับคนนะคะคุณจะได้คนดีช่วยแบ่งเบาภาระคุณได้ หลังวันที่ 25 มกราคมค่ะ และเกณฑ์ที่ยังมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะอันเนื่องมาจากดาวอังคารที่อยู่ในภพปุตตะ ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะ เกณฑ์ที่จะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะมีเรื่องของการเดินทาง หรือไม่นะคะก็อาจจะมีข่าวดีอะไรให้ได้ชื่นอกชื่นใจเกี่ยวกับลูกกับหลานได้บ้าง บางคนไปมีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนค่ะ ได้เพื่อนใหม่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ บางคนพบช่องทางการมีรายได้เพิ่มในต่างแดน หรือไม่นะคะก็อาจจะได้ลูกค้าเพิ่มเป็นชาวต่างชาติ บางคนได้งานเป็นบริษัทที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศ และสุดท้ายนะคะมีโอกาสที่จะมีงานมงคลค่ะเช่นว่าลูกหลานบวชหรือว่าแต่งงานสัตว์เลี้ยงคลอดลูกได้สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัวก็ได้นะคะ มาดูที่ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธที่เขาจะกุมร่วมกันวันที่ 29 มกราคมนี้กันบ้างค่ะ อยู่ในภพอรินะคะ มีผลไปอีก1เดือนโดยประมาณเป็นภพเรือนของอุปสรรคปัญหาค่ะแต่ว่าถือว่าเบาที่สุดแล้วนะคะในบรรดาภพเรือนที่เสีย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทายอะไรใหม่ๆบางอย่าง ส่วนเรื่องของธาตุนะคะพลังงานในการขับเคลื่อนจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง มีโอกาสที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่ยากหรือว่าไม่ถนัดนะคะ ถ้าใครที่จะต้องทำงานร่วมกับคนหรือว่าสังคมหมู่มากช่วงนี้ถือว่าการบริหารจัดการคุณจะรับมือได้ดีค่ะ เรื่องเหนื่อยไม่ต้องพูดถึงนะคะภพอริไม่มีค่ะที่จะไม่เหนื่อย แต่ว่าในด้านที่ดีก็มีนะคะใครที่ทำงานอยู่ในสายงานอาชีพที่จะต้องแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น เหมาะนะคะกับภพเรือนนี้จะมีงานเข้ามาทำต่อเนื่องไม่ขาดค่ะ อะไรที่คนส่วนใหญ่จะต้องเข้ามาพึ่งพาคุณ เช่นว่าเป็นหมอพยาบาลหน่วยกู้ชีพกู้ภัยงานสังคมสงเคราะห์ช่างซ่อมต่างๆนะคะเราอาจจะยกตัวอย่างได้แค่บางส่วนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะที่ว่ามานี้นะคะที่คนอื่นต้องเข้ามาพึ่งพาคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่าเรื่องของการเงินนะคะหลังวันที่ 29 มกราคมเป็นต้นไปค่ะ รายจ่ายจะเริ่มเข้ามาทุกทิศทุกทางแล้วนะคะ การทำมาหาได้ก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรถ้าคุณไม่ได้มีรายได้ประจำ และถ้าเป็นไปได้นะคะทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ถึงตอนนั้นนะคะใครเข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองพยายามหลีกเลี่ยงที่จะให้หยิบยืมค่ะ หรือว่าถ้าคุณมีลูกหนี้ช่วงนั้นคุณก็อาจจะทวงเงินคืนได้ยาก การทำเอกสารนะคะที่มีข้อผูกมัดมีเงื่อนไขที่สำคัญคุณก็ไม่ควรประมาท มีโอกาสที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบได้ค่ะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่คุณรู้อยู่แล้วแต่ก็หลีกเลี่ยงได้ยาก เช่นว่าถูกขึ้นค่าเช่าที่การทำมาค้าขายนะคะ บางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องของสุขภาพค่ะมีการเจ็บไข้ไม่สบายของคนในบ้าน แต่ว่าจะมีโชคลาภจากการแข่งขันนะคะ การมีคู่แข่ง เช่นว่าการสอบ การต่อสู้ การประมูลงาน หรือว่าการได้รับอนุมัติกู้ยืมค่ะ เพื่อมาลงทุน การขอทุนเพื่อไปเรียนต่อก็ได้ ส่วนใหญ่นะคะที่จะเป็นลาภผลที่จะได้จากภพเรือนนี้ จะต้องเป็นการได้มาโดยที่จะต้องมีเงื่อนไขผูกมัดข้อแลกเปลี่ยนค่ะ หรือไม่นะคะก็จะต้องเป็นสายงานอาชีพที่บอกไปค่ะ ที่ต้องแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น วางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินกันเผื่อไว้ด้วยนะคะ อะไรที่ทำตุนไว้ได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลย เพราะว่าหลังวันที่ 29 มกราคมนะคะ ค่าใช้จ่ายจะมีมารอให้ต้องจ่ายกัน และในส่วนของไพ่นะคะ ถ้ายังพอจำความหมายกันได้ อยากให้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนิดนึงค่ะ เผื่อว่าเราจะเอาไปใช้ในการปรับปรุงวิธีการนำเสนอในคลิปต่อๆไป จบแล้วนะคะสำหรับการตีความภาพรวมคลิปแรกของปี ถึงแม้ว่าจะยังคงมีอุปสรรคอยู่บ้างค่ะ แต่เราก็อยากให้คุณใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหาไป สำหรับของพวกคุณหลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะมีการขับเคลื่อนไปได้เองค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงรออยู่ข้างหน้านะคะ แต่ว่าเปลี่ยนด้วยดาวพฤหัสจะต้องทำให้คุณเปลี่ยนไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแน่นอน เหนื่อยก็จะต้องเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่า และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆบททดสอบที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในช่วงเวลานี้ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ